ในการที่จะไป control หรือควบคุมการทำงานของกล่องของเราเนี่ย ผ่านมือถือมีวิธีการอย่างไรไปรับชมกันครับ Google Chrome นะครับในมือถือ เมื่อท่านเข้ามาในหน้านี้นะครับ ให้ท่านเข้าไปที่โปรแกรมนะครับ เราจะต้องติดตั้งแอป Blynk เวอร์ชันแรกนะครับ ท่านต้องมาเลือก Smart Farm IoT App Blynk หนึ่ง นะครับ ท่านกดไปหนึ่งทีนะครับ เพื่อดาวน์โหลดนะครับ ให้ดาวน์โหลดต่อไปนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เรามากดติดตั้งนะครับ แล้วก็เฉพาะครั้งนี้นะครับ อนุญาตให้ติดตั้งแอป ก็ติดตั้งครับท่านก็เปิดขึ้นมา Create New Account นะครับ แล้วท่านมากดที่ สาม ปุ่มนี้ เลือกเป็น Custom นะครับ แล้วให้พิมพ์ตามนี้นะครับ พอร์ตที่ใช้นะครับ เก้าสี่สี่สาม แล้วท่านกดโอเคครับ ผมจะใช้ password ตัวอ่าอีเมลตัวนี้นะครับ password ท่านก็ตั้งตามใจชอบเลยนะครับ แล้วท่านกด sign up ครับท่านกด back ไปนะครับ ให้ท่านมากดปุ่มนี้นะครับ โอเค อนุญาตนะ หลังจากนั้น ท่านก็ไปสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่หน้าเว็บ Smart Farm IoT นะครับ แล้วท่านก็ นี่ครับ จ่ายไฟให้กับบอร์ด เสียบอะแดปเตอร์เข้าไป ให้ท่านกดมาที่หกเหลี่ยมนะครับ Copy on นะครับกดเพื่อที่จะให้เครื่องนะครับ เขาเก็บค่าโทเค็นนะครับ ให้ท่านสไลด์ลงมานะครับ เข้าไปที่ Wi-Fi ของท่านนะครับท่านจะเห็น Smart เอ ไอ โอ ที โผล่ขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ มันจะต้องเด้งมาหน้านี้นะครับ ให้ท่านกดคำว่าตั้งค่า Wi-Fi อ่า ตัว Blynk Token นะครับ ให้ท่านมากรอกตรงนี้ ที่ท่าน Copy มาเมื่อกี้นะฮะ แล้วท่านกดวางนะฮะ หลังจากนั้น เอส เอส ดี กับ Password ท่านก็ไปดูว่าอินเทอร์เน็ตตรงพื้นที่ที่ท่านจะเอากล่องนี้ไปตั้งนะครับ มีอินเทอร์เน็ตตัวไหนบ้างที่ท่านต่ออินเทอร์เน็ตได้นะ ผมจะจิ้มไปที่ Agaligo DIY นะฮะ อันนี้ชื่ออินเทอร์เน็ต อันนี้ password ของเราเตอร์ของท่านนะครับท่านกด save ครับ ระบบบอกถ้าถูกต้องนะครับ จะมีไฟสีฟ้าขึ้นที่ Node เอ็ม ซี ยู นะครับ เห็นไหมครับ ไฟขึ้นแล้วนะฮะ ก็หมายความว่าตอนนี้แอปพลิเคชันพร้อมทำงานนะครับ